มีพี่ท่านหนึ่งทักเข้ามานะผมว่าเห็นลงแต่ ต้นพูนทรัพย์ไซส์ mini mini นะครับผมเขาถามมาว่ามีต้นใหญ่ๆไหมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมว่าผมพูนทรัพย์ไซส์ big big ไซส์ใหญ่เป็นไม้ประธานครับผมไปชมกันเลยครับ นี่เลยครับผมพูนทรัพย์ไซส์ไม้ประธานใหญ่ๆครับผมนี่เลยครับ สูงประมาณสัก8-9 เมตรเลยครับผมใหญ่พอไหม <laughs> มาชมเลยครับผม ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรของต้นพูนทรัพย์โดยเฉพาะเลยครับผมนะครับจะมีแต่ต้นพูนทรัพย์ไซส์ big big ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สูงเด่นเป็นตังงานเลยเนี่ย แต่ละต้นดูสิเนี่ย บางต้นก็โดนจองไปแล้วนะ <laughs> นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจต้องรีบเข้ามาดูนะผมนะครับ เพราะว่าพูนทรัพย์ไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะผมค่อนข้างที่จะหายากนะผมนะครับณตอนนี้ไม้ป่าก็น่าจะเกือบจะหมดแล้วล่ะนะครับผมนะครับใครสนใจก็รีบจับจองกันไว้ก่อนได้เลยนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ big ๆให้เลือกชมหลายต้นมากนะครับที่นี่ครับผมสวนแม่แหวนการ์เด้นครับผมนะครับถ้าใครสนใจทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผมหรือใครอยากจะมาชมต้นจริงนะครับพูนทรัพย์ไซส์ใหญ่ๆ big ๆไม้ประธานนะครับก็มาได้เลยครับผมที่นี่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับผม